เปิดตัว TILT SENSOR นะคะ หลังจากที่เราทำการเซตตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะทำการเปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ F4 นะคะ กดเข้า tilt นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวกล้องประมวลผลนะคะ ก็ของทุกกล้องทุกตัวนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสาธิตการเปิดตัว TILT SENSOR นะคะโดยกล้องที่เรานำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station นะคะยี่ห้อ GOWWIN TKS-402R มือ2ตัวนี้นะคะ จะมีวิธีการและการเข้าใช้งานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาสาธิตการเปิดตัว TILT SENSOR นะคะ หลังจากที่เราทำการเซตตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะทำการเปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ F4 นะคะ กดเข้า tilt นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าตัวกล้องประมวลผลนะคะ ก็ของทุกกล้องทุกตัวนะคะ ก็จะต้องทำการเปิด on ตัว TILT SENSOR ไว้ตลอดเวลาที่ F1 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราเปิดตัว on ของตัว TILT SENSOR เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการกดออกนะคะ แล้วก็กดปุ่มวัดระยะนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาทำการวัดระยะออกมาให้เรานะคะ จะอยู่ที่ 2.3823 เมตรนะคะ ให้เรานะคะทำการกดออกจากหน้านี้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะทำการลองหมุนนะคะ ตัวลูกน้ำฟองกลมนะคะ ออกจากตัววงกลมนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อลูกน้ำนะคะทำการเคลื่อนออกจากตัววงกลมนะคะ เขาจะขึ้นคำว่า tilt over ให้เรานะคะ ก็คือจะไม่สามารถทำการวัดได้นะคะ เพราะว่ากล้องนะคะไม่ได้ ค่าหรือว่าระดับที่ต้องการนะคะ ก็ให้เรานะคะทำการหมุนตัวลูกน้ำฟองกลมนะคะ เข้าที่ที่เดิมนะคะ เมื่อเรานะคะทำการกดที่ ตัว tilt อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ลองกด off ดูนะคะ กด ESC เพื่อทำการออกนะคะ แล้วก็ให้เรานะคะทำการหมุนตัวลูกน้ำฟองกลมนะคะ ออกจาก ตัววงกลมนะคะ เมื่อเราหมุนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะเขาก็ จะ ไม่ขึ้นค่านะคะ ถ้าเกิดเราทำการกด off นะคะ ไม่ขึ้นคำว่า over tilt ให้นะคะ เมื่อเราทำการกดวัดระยะนะคะ ค่าของเขานะคะก็จะมีความคลาดเคลื่อนนะคะ ดังนั้นนะคะก็จะแนะนำให้ทำการเปิดตัว ทิวนะคะ ไว้ตลอดเวลานะคะ เพื่อ ให้ค่าที่เราทำการวัดออกมา หรือว่าค่าที่ได้นะคะ มีความ แม่นยำนะคะ แล้วก็ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสาธิตการเปิดตัว Over Tilt นะคะ ของกล้อง Total Station นะคะยี่ห้อ GOWWIN TKS-402R มือ2ตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจกล้องที่เราสาธิตไปเมื่อสักครู่นะคะหรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองหรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ามารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีค่ะหรือจะเป็นโชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ